คอตั้งสูงสองนิ้ว ลูกค้าต้องการลดให้เหลือครึ่งหนึ่งให้เหลือกระดุมเม็ดเดียวนะคะทำได้อย่างไรมาดูกันนะ กระดุมมีสองเม็ดแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะเนี่ยเขาจะให้เราเหลือครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะก่อนอื่นเราก็เช็ค เช็คความต้องการว่าเราต้องการใหญ่ขนาดไหนตัวนี้ก็เช็คให้เหลือประมาณหนึ่งนิ้วนะคะแล้วก็ขีดจากฐานคอขึ้นมาเลย วิธีการทำนะคะถ้าหากว่าเรารู้วิธีอ่ะมันจะประหยัดเวลาของเราได้ เยอะเลยนะคะ เราขีดไว้เสร็จปุ๊บ เลาะกระดุมออกก่อนเนาะเกะกะเดี๋ยวเราเย็บเข้าไปใหม่นะคะแล้วเราก็ตัดเลยนะคะ เนี่ยด้านนอกด้านในเขาตีเกล็ดมาเหมือนกันเลยเราก็ตัดเผื่อเย็บประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะ ตัดเหนือรอยชอล์กเราที่ขีด คอตัวนี้เสร็จแล้วจะเหลือประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ถ้าเราทำเสร็จแล้ว จากนั้นเราเห็นไหมคะเขาจะตีเกล็ดมาทั้งสองด้านเลยปกติเนี่ยสาบคอเนี่ยด้านหนึ่งเขาจะไม่ตีเกล็ดเนาะเขาจะเรียบๆแต่ตัวนี้ ช่างขยันเหลือเกินนะคะตีมาเหมือนกันเลย เนี่ย ทีนี้พอเราตัดไปแล้วเนาะสาบด้านในเนี่ยเขาก็จะมีอ่าเกล็ดเนี่ยที่เขาตีมาเนี่ยมันจะเป็นผ้าเป็นจีบซ้อนกันเราก็เลาะออกก่อนนะคะเลาะให้มันเป็น ผ้าแนวตรง แนวเรียบนะคะเนี่ย เลาะออกเขาต้องการตีเพื่อโชว์ลายเส้นหรืออะไรก็ไม่รู้อะนะ ดีไซน์เขาเนี่ย เป็นเป็นเกล็ดเป็นแบบเย็บอยู่ข้างในไม่ได้ตีออกมาข้างนอก พอเลาะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเลาะตรง สาบคอที่ต่อกับลำตัวนะคะ เลาะจากด้านในเปิดรูไว้นิดนึงประมาณสองนิ้วสองนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะให้มือเราล้วงได้นะคะ เนี่ย แล้วเราก็เริ่มเย็บกันเลยนะเนี่ย เราก็จับหัวมุมตรงนี้นะคะหักเข้ามา อ้อมมาแบบนี้เอาเนื้อผ้านะยัดเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ ดูให้ดีๆนะคะถ้าหากว่าดูไม่ทันก็สต็อปวิดีโอแล้วก็ย้อนดูนิดนึงนะจากนั้นเราก็จับเย็บเลย นำริมผ้านะคะริมผ้าที่เราตัดออกนะวางให้เท่ากันแล้วเราก็เย็บไปเลยหนึ่งตีนผี ค่อยๆเย็บไปจับผ้าด้านในยัดเข้าไปให้อยู่อ่าตรงกลางของฐานคอนะคะเนี่ยเย็บไปค่อยๆดึงไปแบบนี้ ผ้าถ้าเป็นผ้าบางผ้าชีฟองแล้วก็ม้วนม้วนม้วนให้แน่นๆให้เหลือเกลียวเล็กๆนะคะแล้วก็ยัดเข้าไปอยู่ตรงกลางแบบนี้ ยัดจนกว่าเราจะจับเย็บไม่ได้แล้วเราก็หยุดนะคะ ยัดเข้าไปเรื่อยๆยัดเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เย็บแบบนี้นะคะ พอเราเย็บไม่ได้เราก็ย้ำฝีเข็มนิดนึงจากนั้นเราก็คลิปนะคะคลิปคลิปคลิปเหมือนกับเรา อ่าเข้ารอบคอ ฐานคอตั้งคอจีนอะไรประมาณนี้เราก็คลิปนิดนึงแล้วเราก็ดึงออกมาดึงเนื้อผ้าที่เราจับยัดไว้ตรงกลางน่ะดึงออกมานะคะเนี่ยเขาก็จะออกมา แบบนี้ ถ้าเราเลาะออกหมดแล้วเรามาเข้าใหม่อันนั้นก็จะยากยากกว่านะเพราะเราต้องมาจับ จีบด้วยนะเพราะว่าตัวเสื้อเนี่ยเขามีการลูดมีการจีบนะคะ พอเราทำได้ข้างหนึ่งแล้วใช่ไหมเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกัน เนี่ยหักหักมุมเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงผ้าออกมาแบบนี้นะคะ ให้ตัวเสื้อเนี่ยเข้าไปอยู่ส่วนกลางของรอบคอ เราก็เย็บเหมือนเดิม หนึ่งตีนผีจับริมผ้าให้เท่ากันเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องกัดถ้ากัดแล้วมันจะยุ่งยากในการเย็บ พอเราเย็บไม่ได้แล้วเราก็ ย้ำเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาคลิปคลิปคลิปอีกเหมือนข้างเมื่อกี้นะ ทำทีละข้างนะคะ แล้วก็ดึงออกมาเหมือนเดิมนะคะเนี่ยดึงออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ แต่งมุมอะไรเรียบร้อยนะคะเนี่ยเช็คสองข้างให้เท่ากันความใหญ่ความสูงความต่ำเนี่ยเท่ากันไหมอ่าทีนี้ก็จะมาเหลือตรงกลางที่เราเย็บไม่ได้ใช่ไหมเราก็เปิดตรงรูตรงที่เราเลาะออก ระหว่างฐานคอกับลำตัว ดันออกมาตรงนี้นะคะก็จะเหลือส่วนที่น้อยละที่เราเย็บไม่ได้ ถ้าเราเย็บได้เราก็เย็บให้มันเหลือน้อยที่สุดนะคะ อันนี้ก็เหลือประมาณสองนิ้ว เราก็จับแบบนี้อีกทีหนึ่งนะ ลอดออกมาตรงรูที่เราเลาะออกตอนแรกนะคะแล้วก็เย็บเหมือนเดิมนะคะจับผ้า ฐานคอปกคอเนี่ยให้เท่ากันริมมันให้เท่ากันแล้วเราก็เย็บไปหนึ่งตีนผี ถ้าเราตัดครั้งแรกเท่ากันนะการเย็บเนี่ยก็จะเล็กใหญ่เท่ากันนะคะจะไม่มีแบบว่าเล็กๆใหญ่ๆนะถ้าหากว่าเราตัดไม่เท่ากันตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเวลาเราเย็บไปเนี่ยถึงจะเอาริมผ้ามาวางชนกันยังไงเนี่ยก็จะมีการเล็กๆใหญ่ๆนะมันอยู่ที่การเย็บของเราด้วยนะคะแล้วเราก็ขิบนะคะ ขิบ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 เหมือนเดิมเพราะคอเนี่ยเขาจะมีลักษณะโค้งนิดๆถ้าเราไม่ขิบเดี๋ยวเขาจะตึงรั้งนะคะเนี่ย เราก็มาบีบบีบบีบแต่งนะคะเนี่ยแบบนี้ ก็จะได้ฐานคอแบบนี้ เป็นเหมือนฐานคอเชิ้ตคอตั้งอะไรประมาณนี้คอจีนอะไรประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็จะคิ้วนะคะเย็บปิดรูที่เราเปิดออกเมื่อกี้แล้วเราก็คิ้ว คิ้วรอบเลย เนี่ยตรงนี้ที่เราเลาะออกเราก็เย็บปิดซะนะ เนี่ยถ้าเราเลาะออกทั้งเส้นนะเราจะมาเข้าตรงนี้ยากมากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาแต่งส่วนที่รูดใหม่แล้วก็เข้าใหม่ เหมือนกับเข้าคอจีนคอตั้งอะไรแบบนี้เราจะต้องเริ่มใหม่ มันจะยากแล้วก็จะช้าถ้าหากเป็นมือใหม่บางครั้งก็จะเข้าไม่สวยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาคิ้วด้านบนนะคะ คิ้วด้านบนหนึ่งตีนผีเล็ก เพื่อที่จะบังคับผ้านะคะ ไม่ให้ปิ้นไปปิ้นมา อาการของตัวนี้ก็คือใส่แล้วค้ำคอนะคะ มันสูงเกินไปค้ำคอลูกค้าค้ำกระเดือก ค้ำคอหอยอะไรประมาณนี้ลูกค้ารำคาญนะคะ ร้อน ก็เลยให้มันลดเหลือแค่ครึ่งหนึ่งกระดุมเม็ดเดียว เย็บเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยสวยแบบนี้เลยจ้าลองทำดูค่ะ